สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า ของหุ้น SCC แล้วก็รวมไปถึงหุ้น SCGP นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของหุ้น SCC จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับผลประกอบการของหุ้น SCC แล้วก็หุ้น SCGP นะครับ ก็มีการประกาศออกมาแล้ว แล้วก็ถือว่าผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า แล้วก็ผลประกอบการทั้งปี หกห้า เนี่ยออกมาไม่ค่อยสวยเลยนะครับ ทั้งสองบริษัทนี้ ซึ่งเรามาดูในส่วนของทางหุ้น SCC นะครับ เราก็จะพบว่าผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นะครับรายได้จากการขายของหุ้น SCC เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยที่คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สิบ สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สี่ ปี หกห้า คิว ออน คิว ก็ลดลงประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามาดูผลประกอบการทั้งปี หกห้า นะครับของหุ้น SCC เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น กำไรสุทธิทั้งปี หกห้า เนี่ยลดลงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา โดยภาพรวมแล้วนะครับทั้งปี หกห้า เนี่ยเราจะเห็นว่ารายได้จากการขายของตัวบริษัทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเรามาดูในส่วนของ อี บิทดา นะครับก็ลดลงประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นปรับตัวลดลงนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากในเรื่องของส่วนต่างราคาขายเคมีภัณฑ์นะที่ปรับตัวลดลง รวมไปถึงในส่วนของต้นทุนราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เมื่อเรามาแยกย่อยดูในแต่ละธุรกิจของหุ้น SCC นะครับ โดยเรามาเริ่มต้นดูที่ธุรกิจซีเมนต์และก่อสร้างนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจหลักของเขา ในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นะครับ ก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท แต่ก็ยังคงขาดทุนนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเมื่อเรามาดูในส่วนของภาพรวมทั้งปี หกห้า นะครับ ในส่วนของธุรกิจซีเมนต์และก่อสร้าง เราเห็นว่ารายได้จากการขายนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สองแสนสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งในงบทั้งปี หกห้า นะครับ ธุรกิจซีเมนต์และก่อสร้างก็มีกำไรนะครับ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท แต่กำไรทั้งปี หกห้า เนี่ยก็ลดลงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ธุรกิจซีเมนต์และก่อสร้างเนี่ยเราจะเห็นว่ารายได้ของตัวบริษัทนะครับ ทั้งปี หกห้า เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็จะมาจากในเรื่องของการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ของทางภาครัฐ ก็ส่งผลทำให้พวกซีเมนต์ พวกกระเบื้องเซรามิกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ขายดีขึ้นนะครับ เมื่อเราข้ามมาดูในส่วนของธุรกิจเคมีภัณฑ์นะครับ ซึ่งก็คือหุ้น SCGC นะครับที่กำลังจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทย ซึ่งธุรกิจเคมีภัณฑ์ก็ถือว่าเป็นธุรกิจหลักอีกอันหนึ่งนะครับของทางหุ้น SCC โดยที่ผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นะครับ เราจะเห็นว่ารายได้จากการขายนะก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งในไตรมาส สี่ ปี หกห้า เนี่ยเขาขาดทุนนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบสอง ล้านบาท โดยที่ผลประกอบการทั้งปี หกห้า นะครับ ในส่วนของธุรกิจเคมีภัณฑ์นะ ก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งรายได้เนี่ยลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ โดยที่กำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยหนึ่ง ล้านบาท กำไรสุทธิทั้งปี หกห้า ของธุรกิจเคมีภัณฑ์นะครับ ลดลงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งก็ตามที่ผมพูดไปตอนแรกเลยนะครับ ก็มาจากในส่วนของส่วนต่างราคาขายเคมีภัณฑ์ที่ลดลงนะครับ รวมไปถึงในส่วนของราคาต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น ก็เลยมีผลทำให้ธุรกิจเคมีภัณฑ์ของเขาเนี่ยกำไรหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เมื่อเรามาดูในส่วนของธุรกิจแพคเกจจิ้งนะครับ หรือหุ้น SCGP เราจะพบว่าในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นะครับ เขาก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็คือ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับกำไรของ SCGP นะ คิว ออน คิว ก็ลดลงประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการทั้งปีนะของธุรกิจแพคเกจจิ้งหรือหุ้น SCGP นะครับ เราก็จะพบว่าธุรกิจนี้นะครับมีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหกสิบแปด ล้านบาท รายได้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของ EBITDA ธุรกิจแพคเกจจิ้งนะครับ ก็มี EBITDA ลดลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่งผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ก็ปรับตัวลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสี่ ที่ผ่านมา โดยที่กำไรสุทธิก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับส่วนงานอื่นๆนะครับ ในไตรมาส สี่ ปี หกห้า เนี่ย ก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โดยที่มีกำไรนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ก็น่าจะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ ที่ทำให้กำไรสุทธิของในไตรมาส สี่ ปี หกห้า เนี่ย เขามีกำไรนะ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ทั้งธุรกิจซีเมนต์และก่อสร้างก็ขาดทุนนะครับ ธุรกิจเคมีภัณฑ์ก็ขาดทุนนะ ก็มีแค่ธุรกิจแพคเกจจิ้งนะครับ ที่มีกำไรขึ้นมาเล็กน้อย แต่มันก็ยัง ล้างขาดทุนของกลุ่มที่เหลือไม่ได้นะครับ จนมีในส่วนของส่วนงานอื่นๆเนี่ยที่มีกำไรนะ ก็เลยทำให้ตัวบริษัทก็ยังคงมีกำไรอยู่นะครับในไตรมาสสี่ปีหกห้า โดยที่ทั้งปีหกห้านะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของส่วนงานอื่นๆเนี่ยก็มีรายได้ประมาณ แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะครับรายได้โตขึ้นมาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ส่งผลทำให้มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะครับกำไรก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของส่วนงานอื่นๆนะครับ นี่ก็คือภาพรวมของแต่ละธุรกิจนะครับของหุ้น SCC หนักๆหน่อยก็จะเป็นในส่วนของ SCGC นะครับแต่ว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่ได้เข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทย นะครับส่วน SCGP เนี่ยก็หนักพอสมควรนะครับกำไรทั้งปีเนี่ยหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยที่ในไตรมาสสี่ปีหกห้าเนี่ยก็ลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับซึ่งก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะด้วยนะ Q on Q ลดลง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Year on Year ลดลงประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหนักทั้งคู่เลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ ซึ่งถ้าเราไปดูแต่ละ Blogger นะครับที่เขามีการออกมาให้เป้าหมายทั้ง SCC แล้วก็ SCGP ณ ตอนนี้นะครับก็มีการปรับประมาณการเป้าหมายของปีหกหกลงค่อนข้างก็พอสมควรเหมือนกันเนาะ ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวผมจะข้ามไปแล้วกันนะครับ โดยที่เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับในงบปีหกห้าเราจะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นสี่พันหกสิบหก ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท คิดเป็นค่า ดี อี ก็ประมาณหนึ่งเท่านะครับก็ยังถือว่าก็ยังคงแบกรับภาระหนี้เอาไว้ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่รู้สึกว่า หนี้สินของเขาเหมือนจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกับของปีที่มันผ่านมานะแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองนะ ที่สำคัญก็อาจจะต้องมาดูในเรื่องของธุรกิจของเขานะครับที่มันค่อนข้างจะเป็นวัฏจักรอยู่พอสมควรนะครับทั้งกลุ่มของเขาเลยนะไม่ว่าจะเป็น SCGP SCGC นะครับหรือว่าธุรกิจซีเมนต์และก่อสร้างของเขาอะไรแบบนี้ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับทั้ง SCC แล้วก็ SCGP นะครับรวมไปถึงในส่วนของ SCGC นะครับผลประกอบการในปีหกหกเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันนะครับซึ่งเรามาเริ่มดูกันที่หุ้น SCC นะแล้วก็จะเห็นว่า ก่อนหน้านั้นนะครับราคาก็มีแรงเทขายลงมาจนราคาหลุดตรงเส้น เอ สองร้อยวันนะครับแต่ว่าราคาเมื่อวานนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนะครับเหมือนจะยังลังเลว่าราคาณบริเวณนี้เนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับก็เลยยังไม่มีใครกล้าที่จะขายลงไปพอมีคนขายก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้ จนกลายเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนะ แต่ว่าเมื่อเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ เราจะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็กลับตัวลงมาจากโซน Overbought นะครับ ก็เริ่มเข้าใกล้โซน Oversold แล้ว ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสที่ราคาน่าจะมีการปรับตัวลงมาได้อีกนะครับ คิดว่าแนวรับที่น่าสนใจน่าจะอยู่ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมาแล้ว ซึ่งผมคิดว่าราคาน่าจะไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะผมดูจากในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ที่ยังไม่ได้ลงมาถึงโซน Oversold นะครับ ถ้ามองเป็นตัวเลขแนวรับที่น่าสนใจก็น่าจะอยู่บริเวณประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจในระยะสั้นนะครับ ส่วนระยะยาวเนี่ย ราคาบริเวณประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาท มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าสะสมได้นะครับ คิดว่าราคาย่อเนี่ยก็เป็นจังหวะในการสะสมนั่นเองนะ ส่วนสำหรับ SCGP นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ลงมาอยู่ในโซน Oversold แล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยเหมือนจะเพิ่งปรับตัวลงมาเท่านั้น แล้วก็ราคาก็หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมาด้วยนะครับ ซึ่งผมเลยคิดว่ามีโอกาสที่ราคาน่าจะปรับตัวลงไปได้อีกนะ อาจจะมีการสร้าง นิวโลได้นะครับ แต่ว่าก็คิดว่าตรงบริเวณแนวรับ ห้าสิบ บาทเนี่ยก็มีโอกาสที่ในระยะสั้นนะครับ ราคาลงไปหาอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นมาได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังคงมองเป็นระยะสั้นนะ เพราะว่าถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะหลุดตรง ห้าสิบ บาทลงมา แล้วก็น่าจะมีการสร้างนิวโลใหม่นะครับในรอบนี้ คิดว่าแถวๆบริเวณประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด บาท ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งหุ้น SCC แล้วก็ SCGP นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ